สวัสดีครับผมบีโกดเอเคบอมบีนะครับเนื่องจากพี่ไป เอ เอฟ เค World มาเนี่ยแล้วก็ได้ Unsealed หรือก็คือดาบเคียมปาจิมาพี่ก็เลยว่าโอเคไหนๆก็ไหนๆละมาทำคลิปวิธีการตีบังไคเลยดีกว่าซึ่ง สายที่พี่แนะนำให้ใช้เนี่ย ก็น่าจะมีแค่เคนโดกับ สปีด หรือคิโดก็น่าจะพอใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฮากุดะกับเมดิกเนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะเพราะมันน่าจะตียากพอสมควรเลย แล้วก็ อาวุธที่พี่ใช้เนี่ย ส่วนตัวพี่ชอบ ดาบคาตานะนะแต่ว่า trick อีกอย่างก็คือเราต้องใช้ Twin Blade นะเพราะว่า Twin Blade เนี่ยตอนบอสเปิดบังไคเนี่ยมันจะเป็นท่าเคาน์เตอร์แทนท่าโจมตีนะทำให้เรามีโอกาสที่จะ reposition ได้ดีนะ แล้วก็อีกอย่างที่เราสามารถใช้ในการตีบอส raid ได้ก็คือ หน้ากาก White Search นั่นเอง อ๋อแล้วก็พี่ลืมบอกไปว่าทำไมพี่ถึงใช้เคนโดนะเพราะว่าถ้าเกิดพี่ใช้ Vertical Down กับ Split Gate เนี่ยแล้วมันทิ่มทีที่สามเนี่ยมันจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดมั้งทำให้ตีบอสได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะเดี๋ยวพี่จะเก็บทำการเก็บ White Search จาก พี่เหลี่ยมก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในโลกของ Inner World หรือโลกของชิไคแล้วพี่ลืมบอกไปว่า ให้แนะนำหาโลก ชิไคที่มันกว้างๆนะ อย่างเช่นโลกของพี่แต่ว่าโลกของถ้าเกิดใครได้โลกของอิจิโกะหรือโลกแคบๆเนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าเราอาจจะโดน skill เอ อี ของบอสได้นะ ซึ่งบอกเลยว่า เละเป็นโจ๊กแน่นอนนะก็ เดี๋ยวเราก็เริ่มตีกันเลยดีกว่า ซึ่งวิธีการตีเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะ ง่ายๆถอยออกมา รอบอส dash เข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวบอสมันจะ dash เข้ามาใช้ท่า break guard ถอยออกมา รอบอส dash เข้ามาเฮ้ย พี่จะใช้ Horizon แต่ว่าเมื่อกี้พี่ลืมเปลี่ยน พี่ยังใช้ lock weapon reload อยู่เลย โอ้ชีตเราสามารถของเคนโดเราสามารถใช้ท่าไอ เขาเรียกอะไรนะซากุระนี่เพื่อ dash หนีได้นะ โอ้ โอ้ชี ขอเรียกถอยก่อน ฮึ โอเค บอสเข้ามา โอเคพี่จะเปิดหน้ากากแล้ว ไม่ได้การแล้วนะครับ รอบอสได้เข้ามา โอ้อันนี้สวยนะ บอสซูโดนะบอสอย่างโหด ทำการ break guard ใส่คอมโบเดิม บอส stun ถอยออกมา reposition เราบอสให้เข้ามาท่า break guard ท่า break guard อีกที ฮึ เราบอสได้เข้ามา กด critical ไลซิโซโลออก ได้ออกไป เราบอสได้เข้ามาโอเค ฮึบเมื่อกี้บอสมันใช้เคาน์เตอร์นะถ้าเกิดเรากะจังหวะดีๆเราก็สามารถใช้ท่า เอ่อ Sonata Four ได้นะแต่แป๊บนึงนะบอสตัวนี้มันมีท่าแบบว่า ทำให้ เราขาพิการแต่ตอนนี้บอสมัน bug อยู่กับที่ถ้าเกิดเราตีเนี่ยบอสมันจะหลุดนะแต่ว่า เราสามารถรอ cooldown ของเราก่อนได้นะ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดี ที่จะใช้คอมโบมาตรฐานของพี่ไป ถอยออกมา แล้วบอสได้เข้ามา ได้เข้ามาเสียน้อง ปื้มปื้ม เห็นไหม โอ้อันนี้ครับ บอสได้เข้ามา การเบรกโอ้ ที่กะจังหวะพลาดไปนะ โอ้ โอ้ บอสได้เข้ามา ได้เข้ามาสวยงาม เฮ้ยพี่พี่กะจังหวะผิดพูดไป หรือยัง โอ้โอ้ยแตกละ <laughs> โอ้ ทีนี้น้องๆก็พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่ามันตีค่อนข้างที่จะ easy นะแต่ว่าเมื่อกี้อ่ะ ถ้าเกิดพี่ใส่ Horizon ไปน่าจะแบบว่า easy กว่านี้นะพี่ไปเสียจังหวะกับ Horizon แล้วก็กะจังหวะพลาดนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะตีกันอีกรอบ คือจริงๆพี่แกล้งแพ้นะพี่อยากจะได้คลิปแปดนาทีเพราะมันจะได้ make money ก็จะเปล่า โอ้ลงมาดิ เอาตูดของมึงให้กูเดี๋ยวนี้ ก็ต้องทำการเก็บไว้ซึ่ง มาครับเรามาที่รอบที่สองของเราแก้มือ ซึ่ง เหมือนรอบแรกพี่ยังไม่ค่อยได้ใช้ความสามารถ Twin Blade นะแต่ไม่เป็นไรรอบนี้พี่จะใช้เยอะขึ้นนะจะได้แสงให้เห็นผลนะ ทำการรอมันขึ้นแสงกดนับหนึ่งสองสามแล้วก็กด evasive ปึ๊บ เฮ้ย อู้ อู้ เราไปโดนท่าโหดซะแล้ว การโดดลงมาก่อน การเบรกไป ปึ๊บปึ๊บถอยมา เดี๋ยวรอว่าเขาว่ามาแล้วก็ใช้ Horizon สวยงามครับสวยงามครับ สองมา แล้วก็ใช้ R อุ้ยเขาใช้ท่า Hyper Armor ไม่เป็นไรบล็อกไว้ก็นับหนึ่งสอง แล้วก็ใช้ท่า Power Reset รอเขาว่าค่อยเข้ามาครับ ปึ๊บ ฟอร์ดบัคถือว่า สวยงามนะครับเออ บางทีพื้นมันก็ขาวเกินมองไม่เห็นเลย คุณเดอะฟึก จะทำการใส่หน้ากากเลยแล้วกัน ทำการเบรกการ์ดไป ใส่ออกมา เราก็หายมา Horizon สวยงามครับ พับมา ใช้ท่า R เว้ยนี่สวยเขาเปิดมาเขาใช้นี่หนึ่งสอง ลืมมาเลย ก็ reposition ต่อมา เราเขาว่ามา บางทีเขาก็ไม่วับแต่ไม่เป็นไร เราเขาว่ามา โอ้เขาชอบ โอ้ยโชคอย่างร้ายตอนนี้ บอกไป โอเคหนึ่งสอง เขาใช้ท่าแบบว่าจับบ่อยมาก รอบนี้ ค่อนข้างที่จะซวยพอสมควร ฮอริซอนไปเลยฮอริซอนไม่โดนอีก ทำการใช้ท่า delay crossing เพื่อ โอ้แกแตกชีด ไม่ได้บอสบัก หนึ่งสอง โอเค ท่องไว้หนึ่งสองหนึ่งสอง โอเครอบอสเข้ามา เฮ้ยในบอกว่าโรรีบโร บอกไว้ หนึ่งสอง โอ้ เนี่ยถอยมา เราบอสมาใกล้ๆ โอเค ปึ๊บ เจ้ารีซอนสวยงาม โอ้ เราบอสมาใกล้ๆ อู้ กดบล็อกไว้บล็อกไว้ รอบอสใช่ปะ บล็อกไว้ หนึ่งสอง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเลือดหนึ่งอย่าตกใจไป แค่ตั้งใจไว้ก็พอ จบละ <laughs> ถึงแม้พี่จะลุกไปหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับน้องๆพอจะเห็น step แล้วใช่ไหมแต่ว่าพี่ยังตีไม่ช่ำนะแค่เราใจเย็นไว้รอกะจังหวะ dash ดีๆให้เขาเข้ามากดท่า R เพื่อการเบรกแล้วใส่คอมโบนิดนึงแล้วก็ถอยมา reposition ไปเรื่อยๆนะซึ่งก็ตีบังไคมาประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบังไค หมึกหรือว่าบังไคฟลาเวอร์เนี่ย ภาวนาอย่าให้มันใช้ กลางอาณาเขตแค่นั้นพอ <laughs> นะนะสองอันนั้นนะพี่บอกเลยไม่งั้นตัวขาดเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพไว้ก่อนแล้วกันเผื่อไปใส่ แม่ เกือบแห้ง <laughs> พี่ค่อนข้างกระจอกเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะทำหนูนะคะ อุ้ยรับนี่ไป ถุงยางไซส์สี่เก้าเอ้ยไม่ใช่ <coughs> บังใครดิ อืม อืม ตัวแดงเลยอ่ะไอ ตัวแดง จีสัง จีสุดกังฟู เฮ้ยไอ้เหี้ย แล้วก็จับโผโผ เฮ้ย โอเคต่อไปครับก็ได้เราใส่อันซิลเบดของเราอันซิลเลด ดาบเข้มปจิ โอ้ ไอ้ขอชมหน่อยสิ เฮ้ยเชี่ย เป็นไงสุดหล่อเท่จับ โคโคกะ โคกะโหลกอะน้องๆเอ้ยคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวดาบอันนี้เลยก็ได้นะ หลังจากที่มันโดน nerf มาแบบสุดโหดอะ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดจับ เกินสามครั้งสี่ครั้งมันใช้ท่าพิษ ปึ๊บอุ้ยทำไม cooldown cooldown ก็ยังเร็วอยู่นะ จะเป็นเรื่องไป โอ้ยมาแล้ว เจีย จี้เสือกังฟูถ้าเกิดคลิปไม่ครบแปดนาทีพี่อาจจะใส่คลิป พี่พี่พี่ pvp สักหนึ่งตาแล้วกันนะ <laughs> จะได้ครบแปดนาทีนะจะได้ make money อ่ะ big bro we need money ก็นี่แหละวิธีการตีบังไคนะ ก็แนะนำให้ใจเย็นๆแล้วก็รอจังหวะนะ แต่ว่าเมื่อกี้พี่แบบว่าลกไปนิด ไม่ได้ลกไปนิดลกไปโคตรเยอะเลยนะก็แค่รอมัน dash มันใกล้ๆกด R จากที่เห็นเมื่อกี้พี่แบบว่า dash กด R แบบว่าวบ่อยมากเลยนะ ก็ ส่วนนี้บอมบีเอเคบัวใหญ่บัวเล็กบีโกดต้องขอตัวลาไปก่อน ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ